สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ไปแอมผ้าเปลี่ยนหมายใหม่เด้อจ้ามื้อนี้มาห้วยเด้อจ้ามื้อนี้ เศร้าลงโขงแล้ว วันนี้มีคนสวยมาด้วยนะคะ วันนี้ น้องสาวมาด้วยนะคะ เราจะมาชมกันว่า เข้าเจ้าว่าป่าขึ้นห้วยพี่น้องเข้าเจ้าว่าป่าขึ้นห้วยไปแอมก็เลยสิมาเบิงว่า ขึ้นห้วยบ่เนาะจ้ะเนาะ ป่าขึ้นอีหลีบ่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิงน้ำกันจ้ะ มาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
ไปกินจากป่าน่ะ
โอ้ยลงแล้วยกก็ได้เฮ้ย
สังเกตการณ์จักหน่อยพี่น้องถ้ามันถืกป้าแอมจะลงไปถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนนี้สังเกตการณ์ไปก่อนจ้าพี่น้อง
ไปเอาอันน้อยนะนะ เอามาอยู่บ่แหละ
เอา ภาษาเราบ่ลง
ถือกอยู่บ่เฮ้ย ถือกอยู่ได้
ก็น้อยเลย
ยับเอากันก็ได้อยู่ดอก
เอากลางเว้นแล้วอ่ะน่ะ มันถูกกลางเว้น
<laughs> บ่แมน
น้ำก็เป็นแบบ หมกหมันคง
มาส่งคือแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้กลับคืนหมองเก่าละเบิ่งแล้ว ฝนฟ้าก็ฮ้องฟ้าเลื่อมยิบยับยิบยับมา ทางลงมาผัด ยากๆซะพี่น้องย่านขึ้นบ่ได้บัดฝนตกเนาะ คืออีกสิได้ขึ้นแล้วล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ขึ้นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบาดนี้สิไปลงหมองเก่าพุ่นละจ้าพี่น้องไปจอบเบิ่งเขาก่อนว่าเขาถือหรือบ่เนาะจ้ะเนาะ ปบหอบปบหอบมื้อนี้
โอ้เปลี่ยนเป้าหมายใหม่แล้วบัดนี้ มีหดเรือเนาะอยู่นี่เนาะ เออเรือเรามาจอดนี่บ่ โอ้ยเราบ่มีหมองจอดเราก็เลย โอ้เรามีอยู่นี่ โอ้เขาเจ้าลงนี่นี่นะบ่แต่เก่านะ
นี่แล้วเราจอด
อืม ดูเอามึงดู นี่
มันจะคือกันได้หรอก
ถือซำนี่ละจักหน่อยมันก็มา
เมื่อนะปัดโบมาเนาะฝนตกเช้านะ
โอ้ยบ่ได้มาแล้วฝนตกเช้าผาดค่ำมืดแล้ว
ก็จะลงมาฝนตกเช้าเลยนะ
แม่นแล้วเพิ่นไก่เนาะ
ใกล้ปลานะมีแต่ตัวใหญ่ๆข้าวเดียวได้4
ว้าย
กิโล
ปาดโท
บ่มีปลาน้อยได้
ปาดโทปาดโท
ย่อน่ะเตะสวาดสวาด
เสียดายเด้เนาะ
ข่อยน่ะบ่มีแต่ข่อยผู้เดียวข่อยบ่ได้เฮิงข่อยกับมึงอ่ะ
อือหื อสะอ่อนเด้โทเอิญเฮาแหน่เฮาว่าหั่นนะ โทเอิญเฮาเด้อบัดนี้
เออก็เบอร์ก็เอาอยู่เครื่องนะพวกนี่นะอยู่ขดนะมื้อนั้นได้10 กิโล
ปาด
เมืองอันที่ว่าเฮามายามมาเช้าอันนี้
อยู่หันได้เดี๋ยวนี้นะรถเขาเจ้านะยังอยู่หันอยู่ใดรถขาวนะ
โอ้เขายังบ่ได้เมือง
จ้า
ยังอยู่ได้ป่าถึง ได้ผู้ละ10 โล
อือหือสะอ่อนเด้เนาะ
จะถึงแล้ว
เข้าละแม่จวบๆให้พี่น้องเบิ่งแน่
เด้
นั่นเด้จังสี่แม่
ป้าจาก2,000 บาทก็พอแล้วเนาะ มันครึ่งกิโลพอวะ
ใส่เครื่องกิโลไปแล้วซ้ำ เครื่องกิโลอีหลีเด้อพี่น้อง
กลางเถิด
เบิ่งแน่สาวกลาง
ตักแต่เดียวบ่ได้เบิดได้
ตักเธอเดียวจนบ่เบิดพี่น้องเอ้ยเทซะก่อน เอาไว้
ปลาหากระถือได้
มื้อนี้แหละอย่าพ่วงสิหัวขวัญหุบหอบหุบหอบอยู่เหรอวะ
โอ้ยข่อยก็บ่ได้ถือได้ข่อยบ่ได้ปลาที่พ่อกำได้
บ่
ข่อยเลาะมาเบิดมาหมู่เจ้าอยู่นะ ข่อยมาจะหาดทรายนี่
หากะมาถึก มาถึกอยู่นี่เนาะ
ข่อยว่าสิขึ้นแล้ว ข่อยว่าสิขึ้นแล้วข่อยบอกลูกข่อยว่าถ้าแม่เด้อจะมาแม่สิขึ้น ข่อยย่านฝนตก เขาจะถึงโลกคนนี้เนาะ
เครื่องโลกได้บางยานี่นะโอ้ย บ่ธรรมดาหรือว่ามันเหยียบโลกผมบ่จัก
มาก็มาได้ตานี่ได้ ย่านบ่ได้ตาพวกกรรม
คักอลีเนาะ
อยู่พุ่นเลาะมาเลาะมาก็บ่ได้ถึง ข่อยจังว่าสิขึ้นนี่
เออ นั่นเต้นดองแดงดองเลยอันเนี้ยเอ้ยอันเนี้ยเอ้ย
พูดลงเถิด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้อง คักแน่คักแน่ โอ้ยสะอ่อนหลาย
เพื่อนเซลูกมันยายมันเอาปลามาให้ยายเฮ็ดได้บัด
เนาะ มันสิคำเนาะ จักแล้วเขาบ่เห็นเราใดคอยย่างมากเขาก็บ่ได้เห็นไผเลยใด
โอ้มันไปลงอยู่เนาะ ไปลงหาดทราย
โอ้มันไปเล่นอยู่พุ่นบ่ โอ้ยม่วนเด้เสียงเทป่านี่ ม่วนซ่อนเด้
มันมีแต่ปลาน้อยเนาะ เมื่อนั้นน่ะมีแต่ปลาใหญ่
โอ้ย เฮาว่าแล้วเฮาว่าสิโทรอยู่ที่ไหนเฮาว่าสิโทรหาเจ้าโอ้ย
ฝนตกเช้า
เราสิรับอยู่บ่เราตึกป่าค่ะ
ฝนตกเช้าก็เลยลง
ยานเล่าโทรศัพท์บ่อยู่น้ำเล่าสะดอก
มาในย่องว่าแล้ว
จะเอาโทรศัพท์มานำอยู่ติ
อาม่าคุมือ
เออเดี๋ยวเฮาสิโทรบัดนี้คันว่านั่นนะ
จะมาเต้นดงดังดงดัง มันแต่ก่อนมันบ่เนาะลงไปมันก็มีที่ บ่อนบ่อน มาน้ำหลังสีดังเด้อ
ใช่เป็นไผนะ
ได้จ้า
โอ้เอ้าเป็นเพียงพี่น้องอันนั้นน่ะลอยมากนะคุณ
เด็กมาเยอะ
คือยังมาใหญ่แท้ ว่าแม่นสาง
มันสีดังเนาะ
เข้าเจ้าปัดทิมเพียงมาเนาะ บ่แม่นอันแพร่ป่าเข้าเจ้าขาดมาเป็นอันพุ่นบ่ เบิ่งอันย่าคอยได้ปะ โอ้ย อันย่า
ว้าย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 ้ว้าย
โอ ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เจ้าละขักเนาะ
คักน้ำเด้เฮาน่ะบ่ได้ยกเฮาก็คักน้ำหมูแล้วเฮานะ
เจ้าละขักเนาะ หนังปลาน้องนะ นี่เราอะไร
บ่ได้ซ้ำนี่ดอกเพราะว่าสะดุงมันห่างอันนั้นนะ
โอเค
สะดุงห่าง2 เส้นพุ่น
พอจะไปชื่อมาอยู่ได้นี่นะ
โอ้ยเอาสะดุงสองเอาสะดุงทีมาลงอวนเอ้ย
พอไปชื่อในบ้านโพชัยนี่ชื่อเราเด้อ
จักบาทนี่นะ
220
แน่ซ้ำกัน
เป็ดดอกไผ่
8บ่
เป็นสาม อยู่บ้านหลังนี้นะ320
แมน8 ศอกนะ
แต่สามเดือน
แมนโลด
ร้านที่จะโลดนี่นะ
พากันเว้าอยู่สิได้ไปแว่ซื้อแทนเขาอยู่ได้เอาสะดุงเขาลงเลยนี่
ร้านเราว่าสะดุ้งสองสั้น
มีอยู่บ่
อันนี้แหละเราว่าสองสั้นคนอาม่ามันโบแม่นสะดุ้งสองสั้นมันก็คือของเจ้าแม่นบอก
แม่นอันนั้นนะ
มันจะมีรอยต่อ
เพิ่นยิบเอาเองเพิ่นได้อันนั้นนะเอาสะดุงขาดมายิบใส่
คนนั้นก็ได้สองสั้นก็ได้
นะ พยางเขา นั่น เขาสะดุงเจ้าเขาก็ได้ สะอ่อนคือกันแหละโอ้ยคักเด้
ไปขับหน่อยนะ
โอ้ย
ถือเลี้ยงกันบนนี้นะ
ถือมันก็ถือว่าคุณมองอะไรเนี่ยคำมัน
เป็นบุญ
ย่ามตอนมันถือสวงมันถือ แต่ว่าคำประจุมก็คือเก่า มันเล่นวันเสาร์นี่เด้
เอาเมื่อ บ่ได้มาได้ขอบ่ได้มาหลาย
เอามึงดูบ้านนี้ก็ดี จวกอยู่บ่โอ้ย นี่ ซ้ำนั่นละ โอ้ยปลาอันนั้นหลายแท้ปลาจุกโท่งนะแน่หล่นออกละ
ก้อนบ่อยมันเกิดนอน ก้อนพักก้อนหนึ่ง แต่ว่าย่อก็จะสิแตกนี้เนาะ
แม่น
ก้อนหลาย นี่มันทำก้อน
ทางลุมเป็นอะไรเนาะทางลุม เฮ็ดขมออกบ่
โอ้แต่ก็ไปมาเช่าได้กระตาใหญ่นะ
โอ้โหย
มีแสงงาม
โอ้ไปเก็บอยู่ที่ใด
เก็บในถังสวนยางคนแล้วเขาเก็บแต่บ้านนี่คนบ่จ๊ะ
โอ้ยเนาะเบิดแล้วบ่
ฮะ
เบิดแล้วบ่
คนมันก็มันลายจ้าว่า
บ่ นึกว่าบ่เบิดแล้วสิซื้อมาแกง
บ้านนี้แหละมาแบ่งกัน
อืม
มาแบ่งกันหลายคนข่อยนั่นสี่ผู้
<laughs>
ที่เบิร์ดนั่น
สี่ผูดพู แม่นั่นแหละเฮ็ดยามนี้มันแบบ
เฮ็ดยามนี้อืด
มัน มันอืดข่อยก็ยากเนาะ
ข่อยน่ะบ่จักว่ามันเกิดแต่เมื่อวานนี้
อืม
ปักเอ็นมันเก็บขายข่อยก็บ่จักเนาะ เมื่อวานนี่น่ะซองกระตามันเอาเข้ามาขาย
ปี๊บในสวนยูคาบ่จ๊ะ
ของสวนอยู่ค่ะ
อืม
เห็นว่ามันมาลงในขางก่อน
อืม
มันบ่หลาย มันเพาะแบบ ไปเราไปมาเช้า
อืม
ไปเบิ่งก่อนหน้าว่ะไปเล่นเขานั่นแหละ
ได้เซยเนาะ
เรียกกระตาแล้วก็ไปซื้อลูกแต่มันเป็น
อืม
ได้กระยาไม่ได้กระยา
มันแสบเด้อแกงเฮ็ดมันน้อยยามนี่ ทั้งไหมทั้งตอก
บ้านหลังนี้นะว่าเฮ็ดน้ำมุมน้ำเมาเฮ็ดดินเฮ็ดน้
โอ้ย เข้าไปอยู่นะ มันบ่ได้ใดปานใด
ได้บ่
อืม
เจ้าคุยจะโทรมาบ้านนี่ดอก ว่าเธอบ่ได้ไปเก็บเฮ็ดบ่
มันเทามันเปื่อย
มันเอาฝนตกแต่มันเนาะมันออกลายมือเนาะ
สิแมนบัดทานีรถดอกน้อยมันก็บ่มีเขาจะว่า ที่แรกก็ว่าสิไปอยู่มื้อนี้นะ
มันบ่มันเฮ็ดออกยามนี่บ่คือยามมันออก
แม่น
ออกมันสิออกเรื่อยจะบอกว่ามันสิมีซ้อนอยู่เนาะ
จ้า
อันนี้คือว่าออกแล้วแล้วเบิด เฮ็ดเทื่อเดียวก็คือเบิดมันบ่มีดอกน้อยเฮ็ดบ่แม่นยาม
เนี่ยนั่นนี่แหละ
ดังน้อย
เอาขึ้นไปงุ้มไว้เลยเขาสิเก็บดอก
ลงหมองมันบ่อนหลายๆที่ดงงอนมาลงบ่อนเลยบ่อนกับบ่อน ก็ตั้งแต่รุ่น ที่ห้วยเท่านั้นแหละเราสิมาเอาอยู่ที่จักหน่อยมันสิขึ้นหลายน่ะ ช่วงเดือนกุมภาน่ะมันสิขึ้นหลายบัดนี้
แหน่กุมภาแนวไหนมันหอนมีนาแล้วสิเมษาแล้ว
เออหลังนั่นหลังเมษานั่น
พฤษภาบ่
พฤษภานั่นเดือน6นั่น
โอ้
น้ำมันสิขุ่นน้ำมันบ่ได้เป็นแบบที่ได้ แต่ป่านะกลางเว้นนะย่อนะเตะกับวาดแบบนี้แหละนี่ มันสิขึ้นกลางเว้นมันสิถือคือเฮาตึกแบบที่แหละแต่ว่ามันสิโตใหญ่กว่านี้
ไผมาก่อนก็ได้อยู่ก่อน
โดนไปบ่อนมันได้ทำไมว่าได้ลงเขาบ่ได้นะ
เอา
บ้านโพไซน่ะได้
โอ้อันของบ้านโพไซบ่อันนั้นนะ
อืม เดินแต่เขาขึ้นเขาจังลงนะได้ แต่เฮาสิไปลงหม่องเขามันบ่ได้ ก็ว่ามันเป็นที่ของเขา
โอ้
เขาห่วง
พลาดโอกาส ถืออยู่
กุ้งตัวใหญ่
โอ้ยเป็นอะไรคือมั่วบัดนี้เนาะ เอาแล้วกล้องก็ได้
กุ้งตัวใหญ่
กล้องมั่วแล้วบัดนี้
ไปขาลงลู่ถิ่มใช่ได้แบบนี้
หวยแล้วเนาะ
อืม
โอ้
ก็จะ 3 โล
ปา ด3 โลพอแล้วเนาะ เบิ่งแหละ
เมื่อนั้นได้4 กิโลมันปลาใหญ่ มันจะจำช่องรี